ก้านเขียว เอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้ว ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี สุดท้ายก่อนที่เราจะ เดินทางล่องใต้กันนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี เราเอารถไป service นะครับก่อนเดินทางนะฮะที่ ศูนย์ใหญ่คาวาซากิที่สกลนครนะครับวันนี้ก็มีสองคัน นะครับวันนี้จะพา Versys พันไป service ใหญ่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยกินเช่นเดิมนครพนมเอ่อสกลนคร นะครับไปเดี๋ยวเดินทางกันก่อน อากาศดีอยู่นะเนี่ย สิบล้อนะครับ วันนี้เดอะสึนามินำนะครับเพราะว่าไม่มีรถคันสีน้ำเงินเคลียร์ทางนะครับ
Okay.
<laughs> ต้องเคลียร์ทางเองนะครับ โอ้ทำไมคันเร่งมันเบาอย่างนี้
Okay.
<laughs> ใช่ โอ้ถ้าลมจะขนาดนี้นะ ลมแรงมากเลยนะฮะ <laughs> ขับโหดมันเกิดใครมา <laughs> มันต้องเฟี้ยวกันนะครับ
Okay.
ลั่นยามเช้า ลั่นให้ชาวบ้านด่า <laughs> ลั่นให้ชาวบ้านด่ายามเช้านะครับ ใช่ <laughs> ส่วนมากวันนี้คิวคนเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นเสาร์ คนทำงานจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมา service วันนี้แหละ
ลงคิวไปแล้ว
โดยปกติแล้ว
อย่านะบอกว่าไม่เสร็จไม่ได้นะมาไม่ โอ้ยเสียง ไหนไหมขออีกที
Okay.
ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่เวลามันขี่ดังๆมันรำคาญมากเลยนะ
Okay.
ใกล้ถึงแล้ว อะไรเนี่ย เอาอะไรออกมาจอดเยอะแยะมากมายเนี่ย
อ๋อบอกนะมา service
ไม่หรอกพี่ รถ
รถ demo ให้เรา
รถ demo วันนี้เขามีงานป่ะเนี่ย มันจะมีงานเลย
เออโอ้มีงานเจ๊ผับหรือเปล่า
น่าจะใช่ นะครับ ถึงแล้ว ก็นะครับ พาพี่ใหญ่มา service นะครับ นี่เลย พอเราจะไปเบตงกันนะครับ เราก็ต้อง service ใหญ่กันนิดนึงนะฮะ ทำหลายรายการฮะวันนี้ อ่าตอนนี้ เปลี่ยนตัวโชว์แล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็น เอช ทู เอส เอ็กซ์ นะ จอดตรงนี้ก็มาเป็น แซด เก้า อาร์ เอส นะครับ แล้วก็ มาดู รถสวยๆกันอีกนะ แซด เอ็กซ์ สิบ เอส อี นะครับ แล้วก็ตัวธรรมดานะเพื่อนๆ ที่นี่ก็มีทุกตัวทุกรุ่นนะครับ นู่นเลยไปจนถึงด้านในพร้อมมาไหลสวิตช์ครบวงจรนะครับ
ก็ที่โชว์รูมคาวาซากิแห่งนี้นะครับก็คือคาวาซากิ พี เจ Motor สกลนครนะครับสาขานี้ตั้งอยู่หน้าสนามบินทางเข้าสนามบินสกลนครเลยนะครับให้บริการทั้งด้านขายรถแล้วก็ service ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนตั้งแต่รถเล็กที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยซีซีกันเลยนะครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถคาวาซากิอยู่เนี่ยอยากจะเข้ามาใช้บริการก็เดินทางมาที่สกลนครได้เลยนะครับเป็นศูนย์ใหญ่นะสามารถ service รถได้หมดเลยนะครับของคาวาซากิ แล้วก็ที่นี่ยังจำหน่ายแม้กระทั่งอะไหล่แต่งนะครับแล้วก็พวกเครื่องการหมวกกันน็อกต่างๆมีให้ครบทุกวงจรนะครับแล้วก็วันนี้ที่เรามาเนี่ยโชคดีนะครับมีกิจกรรมพอดีนะก็จะเป็นการ test drive นะครับแล้วก็จะเป็นการ แข่ง gymkhana นะครับก็แข่งจับเวลานะใครเก่งใครอะไรก็
ก็กำลังดีนะครับนี่
มาโชว์ฝีมือกันได้นะครับ
เราก็มาเทสกันนะ วันนี้มีกิจกรรมพอดีนะครับ แต่แล้วเราไม่ได้ลงด้วย นี่นะครับ เรามาถึงแล้วเราก็จะ ติดสติกเกอร์เราเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน ข้างล่างพี่โต้งนะ อยู่ข้างล่างพี่โต้ง Versys กับ นี่นะครับ มาถ่ายรูปได้นะเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ บ่ายโมงพอดีใช้เวลาไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ทำหลายอย่างเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรก เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ ใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็มีต่อสวิตช์ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็เลยใช้เวลานานนิดนึง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่า ทำเสร็จแล้วมันจะวิ่งแบบเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมไหมนะฮะ หรือว่าจะวิ่งดีกว่าเก่า
โวลต์อ๋อเปิดปุ๊บคือวัดโวลต์แบตเลยใช่ไหม
ใช่ นี่ไงมันบอกวัดโวลต์ในตัวไง
เท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะมีปัญหาแบต ต่ำกว่าสิบสอง
ต่ำกว่าสิบสอง
ต่ำกว่าสิบสองคือมีปัญหา
อ่าเสร็จแล้วนะครับ ก้านเขียว
มีคนมาที่ มีสั่งซื้อเข้ามาจากสระบุรีครับ
อ๋อ
บ้านเราไม่น่ากินครับพี่มันอ่อน แล้วก็เปรี้ยว
กระท่อมกระท่อม <laughs> โดนไปอีกสามร้อย เอาเลยครับเอาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมขับยังไงอะเฮ้ย รู้ไหมว่าฉันร้อน
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ หลายคนก็พึ่งพลังใบนะฮะ แต่เราก็ไม่ไหวนะ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกินข้าวต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมากมายเนาะ เป็นการมา service รถแล้วกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของร้านค้านะครับ วันนี้เราก็จะกินกันที่สหกรณ์โคขุนพลยางคำที่เดิมนะครับ เนื่องจากวันนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับ เราก็เลยถ่ายทำไม่สะดวก แล้วก็มีภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆมาฝากท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ
ถึงแล้วนะครับโพนยางคำคนเยอะมากนะ อาจจะถ่ายอะไร ให้ดูได้ไม่เยอะนะครับแต่เดี๋ยวจะถ่ายเมนูแซ่บๆให้ดูแล้วกันว่า สั่งอะไรบ้างเป็นเมนูประจำนะเวลาเรามาที่นี่ครับวันนี้ขาดพี่แจ็คนะ Z เก้าร้อยไม่ได้มาด้วย เสียดายไม่ครบองค์ประชุม
ประชุม
จบภารกิจในวันนี้ เมื่อกี้ทานข้าวไม่ค่อยประทับใจนะครับสำหรับวันนี้ก็ โพนยางคำเรามารอบที่แล้วได้เต็มร้อยนะแต่ว่าวันนี้โดนตัดคะแนนนะครับ จากเต็มร้อยเหลืออยู่หกแต้มนะฮะ เนื่องจากว่าสั่งของ หนึ่งอย่างแต่กลับได้อีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ เสือร้องไห้ เหนียวไปหน่อยวันนี้แล้วก็ไม่มีมันนะครับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เสือร้องไห้แล้วละ ก็เลยโดนตัดแต้มไปนะครับช้ามากวันนี้แล้วก็ ไม่ประทับใจนะฮะ ถือว่าวันนี้ถูกตัดแต้มก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับนะฮะส่วน อี พี หน้านะครับเราจะเดินทางไกลแล้วนะ สำหรับวีคหน้าอาจจะไม่มีอะไรลงแต่เป็นวีคถัดไปนะครับ เราจะเดินทางไปที่เบตงนะฮะใต้สุด แดนสยามนะครับเดินทางด้วยระยะทาง สี่พัน กิโลเมตรนะตลอดระยะเวลา สิบสอง วัน สิบถึงสิบสอง วันนะครับรอดูว่าจะคลอดมากี่ อี พี นะครับ เนี่ยเราก็จะพาแบบจุใจเป็น on tour ยาวๆเลยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ สำหรับ อี พี นี้นะฮะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย